เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาอธิบายแผนที่ในมัธยมวิกวิกกันนะครับสำหรับแผนที่นี้เป็นด่าน indoor ที่คนหลายๆคนหลงทางกันมากเลยจุดนี้นะครับจุดนี้ เราจะเห็นว่าเป็นห้องพยาบาลนะสำหรับตัวผมแล้วนะครับมันจะง่ายมากเลยเว้ยทุกคนดูนะ เราสามารถเช็คได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมดูตรงนี้เห็นไหม นะครับเราออกมาจากห้องพยาบาลตรงนี้นะครับ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าคุณอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับห้องประชาสัมพันธ์ โดยรวมแล้วเนี่ย ห้องพยาบาลในปาร์ตี้ผมนะครับมันจะอยู่ซ้ายบนเสมอถ้าคุณอยู่ตรงนี้ปุ๊บ นะครับคุณจะรู้ได้ทันทีว่าคุณอยู่ซ้ายบน หรือ คนเกิดตรงบริเวณนี้คุณเห็นตรงนี้มีรูปุ๊บคุณอยู่ซ้ายบนทันทีนะครับจบเลยง่ายๆมาก reception นะครับ reception หรือก้อนเนื้อตรงนี้อันนี้มันอยู่ถาวรเว้ย นะครับเหมือนกันตลอดทุกครั้งเพราะฉะนั้นคุณเกิดตรงนี้ปุ๊บคุณรู้ทันทีว่า คุณอยู่ด้านบนนะครับด้านบนเสมอบนกลางนะครับบนกลาง reception แผนกต้อนรับนะครับ มันจะอยู่ติดกับห้องน้ำตรงนี้ นี่คือขวาบน นะ ง่ายๆนะครับสำหรับส่วนชั้น 1 ด้านบน มีจุดสังเกตง่ายขนาดนี้เลยนะครับถ้าคุณเกิดตรงหน้าประตูเนี่ย คุณเห็นตำแหน่งเนี่ยคุณก็รู้ได้เลยว่าคุณอยู่บน นะครับบน โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะเวียนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ หากคุณเกิดห้องน้ำแน่นอนครับว่าคุณอยู่ขวาบนเสมอสังเกตได้จากรูนะครับอยู่ชั้น 1 ชั้น 2 ดูตรงนี้อ้าวง่ายๆ ต่อมาครับ ตรงนี้บริเวณด้านนี้มันจะเป็นห้อง staff room เว้ยหรือเป็นห้องเรียนมาแล้วแต่มันจะวนไปวนมานะห้องใหญ่ ง่ายๆเว้ยถ้าคุณเกิดตรงนี้นะครับ จุดที่คุณจะสามารถสังเกตได้ไวที่สุดคือคุณเดินออกมาด้านนี้ครับ พอคุณเห็นลักษณะนี้เห็นไหม คุณเห็น reception ปุ๊บคุณอยู่ขวาบน นะครับตรงนี้คุณอาจจะบอกกับเพื่อนได้ว่าคุณอยู่บริเวณขวากลาง นะครับ ถ้าอยู่ตรงทางเดินล่ะ ตรงนี้ครับมันมองยากอยู่เห็นไหมคุณจำเป็นต้องเดินเช็คก่อน ว่าคุณอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะว่าคุณไม่สามารถบอกได้ว่าคุณอยู่ไหนคุณอาจจะเดินขึ้นมานิดหนึ่ง นี่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บพอเห็นเนี่ยเห็นนะก้อนเนื้อเห็น reception เห็นห้องน้ำเนี่ยปุ๊บคุณรู้แล้วว่าคุณอยู่ขวาคุณจะไปขวาหรือไปไหนก็ง่ายแล้วนะครับ ตรงนี้คือขวาล่างนะ แล้วตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่เสมอเว้ยตรงนี้จะเป็นจุดเกิด ของเครื่องปั่นไฟ 100% นะครับตรงนี้ ส่วนนี้เกาะพาเลต อันนี้ห้อง locker room นะครับห้อง locker room ตรงนี้มันเป็น storage นะครับนี่ก็คือขวาล่างเสมอ ถ้าคุณเห็นบริเวณอย่างนี้เว้ย นะครับคุณเกิดตรงนี้คุณเจอกำแพงอุดตันคุณอยู่ขวาล่างคุณรู้ได้ทันทีนะครับ นี่ดูจากตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ นะครับ ส่วนด้านนี้ นะครับ พอเราออกมาตรงนี้ปึ้ง ปึ๊บ คุณอาจจะยังไม่ได้มองเข้าไปในสวนนะครับถ้าเห็นอย่างนี้ คุณรู้ได้ทันทีว่าคุณอยู่ด้านล่างนะครับรูปแบบประตูมันจะตายตัวนะครับตรงนี้คุณเกิดตรงเห็นพัดลมอย่างนี้ปุ๊บ คุณอยู่ด้านล่างเสมอ นะส่วนด้านนี้ครับใต้ห้องสมุดห้องสมุดจะอยู่ซ้ายล่างเสมอนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ มาทางด้านซ้ายล่างกันนะครับซ้ายล่าง ถ้าเห็นลักษณะห้องแบบนี้ อย่างที่ผมบอกครับถ้าคุณอยู่ใกล้ประตูวิ่งออกมาทางจุดมุมแมปอย่างนี้เสมอถ้าเห็นประตูตันนี่นะครับคุณรู้ได้ทันทีว่าคุณอยู่ทางซ้ายล่างแล้วแต่ชั้น1ชั้น2อันนี้อาจจะต้อง เดินออกมาดูนี้นิดนึงนะครับถ้าไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้แสดงว่าคุณอยู่ชั้น1นะ ต่อมานะครับ ตรงนี้ นี่ห้องนี้จะอยู่ชั้นล่างเสมอเว้ย นะครับอยู่ชั้นล่างเสมอ ถ้าคุณเดินมาเห็นตรงนี้เห็นก้อนเนื้อปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณกลับมาแล้วเนี่ยซ้ายบนแล้ว ไวไหม นะครับ ลักษณะรูปแบบห้องมันจะตายตัวเว้ยถ้าห้องนี้นะครับเป็นชั้นหนังสือนี้ห้องก้อนเนื้อจะอยู่ทางด้านนู้นเสมอ นะ จบแล้วอ้าวแล้วสำหรับคนที่ อยู่กลางสวนล่ะมีแลนด์มาร์กอะไรสังเกตหรือไม่ นะครับ คุณออกมาตรงนี้ปุ๊บคุณจะมองเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับปึ๊บ ปาร์ตี้ผมจะใช้ปลายสามเหลี่ยมนะครับไปด้านบนเสมอเป็นแลนด์มาร์คหรือถ้าคุณมองเห็นหอนาฬิกานะครับคุณเกิดเนี้ย คุณมองย่อขึ้นไปมองเห็นนาฬิกาปุ๊บหอนาฬิกาจะอยู่ซ้ายบนเสมอเช่นกันนะครับถ้าเห็นกรงห้อยอย่างนี้แสดงว่าอยู่ด้านล่างนะครับไม่เห็นอะไรเลย นะเห็นไหม นะครับวนเรียบร้อยง่ายแล้ว ว่องไวมาก นะ ตรงนี้ครับผม ห้องสมุด จะมีโทเทมเกิดตรงนี้ 100% ทุกครั้งทุกครั้งนะ จุดแรกนะครับที่ survivor เล่นสายโทเทมควรจะมา boon เพื่อให้เพื่อนนอกปาร์ตี้รู้นะครับว่าใช้ boon ก็มา boon ที่นี่ก่อนเลยนะครับเขาจะได้ไม่รีบแกะนะครับห้องนี้เป็นห้องสมุดนะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าห้องสมุดมันคือ ซ้ายล่างนะครับ ข้างห้องสมุดนะครับมันก็เป็นเหมือนห้องสมุดย่อยเนาะตรงนี้ก็จะอยู่ด้านกลางนะครับทางซ้าย นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้อง ซ้ายล่างเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้มันจะสลับไปสลับมาบนกับล่างซ้ายกับขวานะครับ อันนี้เราจำเป็นจะต้องมาเช็คเนี่ยทุกคนดูนะอย่างที่ผมบอกพอเห็นห้องตันปุ๊บคุณจะรู้ทันทีว่ามันคือห้องสมุดใช่ไหมคุณเดินมานี่ปุ๊บคุณเห็นประตูปุ๊บคุณรู้เลยว่าอยู่ชั้น2นะครับ ง่ายมาก ต่อมาครับมาทางซ้ายบนของชั้น2กัน นี่นะครับ คุณเดินมาตรงนี้เว้ย คุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าอยู่ซ้ายบนจากตำแหน่งนี้ นะครับ ตำแหน่งนี้ เพราะอะไรตรงนี้ครับ เห็นไหมกำแพงตันนะครับและห้องนี้จะเป็นห้อง locker room นะ นี่ตรงนี้นะครับจะเป็นซ้ายบนเสมอถ้าคุณเห็นตรงนี้ปุ๊บเป็นกำแพงตันๆปุ๊บแน่นอนแล้วว่าคุณอยู่ ซ้ายบนนะครับ ง่าย ตำแหน่งเนี้ยผม ไม่แน่ใจว่า บันไดมันสลับกันหรือเปล่านะครับอันนี้ เพราะว่าเวลาเล่นบางทีผมจังหวะมันรัวๆนะครับ มันก็จะแอบว่างงหน่อยๆแต่บางครั้งมันจะมีบันไดขึ้นไปชั้น3นะครับก็เราก็สังเกตตรงนี้เอาแล้วกันนะว่ามีรูไหมถ้ามีรูแสดงว่าอยู่ขวาล่างถ้าไม่มีรูอยู่ซ้ายบนเสมอ ต่อมาครับตรงนี้ กรงนี้คุณเห็นแล้ว นะมันอยู่บนเสมอเว้ยถ้าคุณเกิดตรงนี้ปุ๊บมองมาอ้าวเห็นกรงปุ๊บคุณอยู่ด้านบนชั้น2ทันทีนะครับ ส่วนตรงนี้ห้องดนตรีครับผมห้องดนตรีเกิดตรงนี้ปุ๊บอยู่ขวาบนเพราะมันติดกับห้องน้ำ นะจบเลยง่ายคุณเกิดตรงนี้ปุ๊บคุณมองออกมาเห็นถังขยะนี่นะครับ เห็นตรงนี้ปุ๊บมันต่อเข้าไปได้อย่างนี้ นะคือ ขวาบนเสมอ นะเนี่ยคุณเดินมาดูก็ได้เห็นรูบนพื้นปุ๊บคุณอยู่ชั้น2นะ เนี่ย ถ้าคุณยังไม่แต่ถ้าคุณมาเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นลักษณะแค่เนี้ยเห็นห้องเข้าไปอย่างนี้นะครับรู้แล้วว่าอยู่ชั้น2 100% ขวาบนชั้น2นะครับส่วนตรงนี้นะครับมา ห้องนี้มันก็สลับนะ แต่ลักษณะอย่างนี้นะครับถ้ามันอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันจะอยู่ชั้น2เสมอเว้ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้ามันไม่ใช่ห้องหนังสือหรือห้องก้อนเนื้อนะครับมันจะเป็นชั้น2ทันที นะเนี่ยคุณเดินมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นแสงสว่างเนี่ยปุ๊บเนี่ยปุ๊บมองลอดไปปุ๊บเนี่ยชั้น2 100% นะครับแล้วก็จะมีทางขึ้นนี่นะฮะชั้น2ของขวาล่าง นะครับ นี่ ตรงนี้จะมีห้องล็อกเกอร์เล็กๆนะครับนี่ถ้าเกิดแถวนี้ปุ๊บก็คือขวาล่าง ห้องล็อกเกอร์ขวาล่างเนี่ยสามารถแจ้งตำแหน่งกับเพื่อนได้ห้องเคมีนะครับหรือห้องรูก็จะอยู่ ขวาล่างนะครับหรือล่างกลางชั้น2ก็ได้แล้วแต่คุณจะระบุนะครับแต่ mark ตำแหน่งห้องรูปุ๊บก็รู้แล้วว่า นี่นะ ด้านล่างชั้นบนนะครับ สุดท้ายนะครับ กลับมาห้องนี้แหละเห็นไหมตรงทางเดินนะครับ คุณก็บอกได้ว่าอยู่ ชั้นบนชั้น2เนี่ยล่าง ชั้น2ล่างชั้น2ฝั่งล่างนะครับ จะมีไอ้นี่หน้าต่างตรงนี้ เห็นหน้าต่างนี้ปุ๊บคุณรู้เลยนะครับ ง่ายมาก จบแล้วสั้นๆ ง่ายๆนะครับ กับมัธยมวิกวิก นะส่วนตำแหน่งโทเทมอย่างที่ผมบอกห้องสมุดนะครับ 100% นะโอเค แค่นี้ครับผมแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
You know, there's a lot I appreciate about you. You're always doing things like this, treating me like I'm special, bringing me flowers and chocolates, telling me how good I am.